แต่มันต้องหักกัน ออกครับพี่ไอแอปคนเดียวไม่หัก
ทำไมไม่หัก
ไล่ออกไปเลย เป็นไง เดี๋ยวพี่ลองบอกนะถ้าสมมติต่อไปถึงท่อนโซโล่ปุ๊บถ้าโซโล่แล้วยังไม่ได้ยินพี่ขึ้นมากระโดดถีบที่นี่เลย กระโดดถีบให้มันกระเด็นออกไปข้างนอกเวทีเลย บูทยัง พอได้ยังบูทยัง ดังขึ้น ทีเนี้ย มันจะรำคาญพี่เขาแล้วถ้าดังเกินไปพี่ก็บอกขอบคุณมากนะครับ โอ้โหให้มาปึกใหญ่เลยขอบคุณนะขอให้กลับคืนไป2 เท่า200 เท่าเลยครับพี่ขอบคุณมากฮะ แล้วพี่มีเพลงไหนที่ชอบฟังไหมฮะเวลาไปนั่งฟังดนตรีหรืออะไรเงี้ยชอบฟังเพลงไหน เล่นดีอยู่แล้ว อ๋อคือจริงๆแล้วผมเล่นดีทุกเพลงเลยพี่
สัตว์ผมไม่มีถ่อมตัวเลย
ผมก็ร้องดี ผมก็ร้องเพลงดี หันไปทางนู้นน้องสาวๆสองคนพอบอกผมร้องเล่นดีมากเลยน้อง
อะไร
สุดยอดไหมฮะสุดยอดเยอะเท่าไหร่มันต้องถึงจุดสุดยอดด้วยครับพี่บอกให้ น้องสาวๆอยากฟังเพลงอะไรปะจ๊ะสาวสวยสองคนนี้ เพลงอะไรเอาแล้วพี่เล่นถูกใจไปแล้วเลย บักคนซัวจังอย่าพี่เล่นไปแล้ว เดี๋ยวพี่จะเล่นอีกเพลงนึงแล้วกันเป็นเพลงแก้ของบักคนซัวฮะ
เล่นเพลงอะไร เป็นชื่อเพลงอะไร
บักคนเงียน
ไอ้สัตว์นี้ไปไหนก็
เป็นไงอันนี้พี่ผมพอมาทางเวทางไรที่หนึ่งได้ไหม
อันนี้ไม่ดี
อย่างเงี้ยนั่งดูดนตรีเงี้ยพวกกูแล้วรู้สึกว่าเหมือนกูมาประกวดดนตรีเลยกูต้องอะไร พี่มีอะไรผมบอกแนะนำผมได้เลยนะถ้าอะไรไม่ดีบอกได้เลยพี่บอกมึงอะไรไม่ดีแล้วกูก็ออกไปเลย ขออนุญาตครับทุกคนพี่ครับดื่มเหล้าด้วยกันหน่อยดื่มด้วยกันนะฮะขอดื่มกับเพื่อนๆบ้านเพื่อนบางแสนหน่อยครับใครอกหักใครเศร้าใครเหงามาวันนี้ครับยกแก้วขึ้นมาดื่มด้วยกันนะครับหมดแก้วด้วยกันครับหมดแก้วด้วยกันครับหมดแก้วด้วยกันเลยครับหมดเลยครับขออนุญาตครับขอบคุณมากกับโต๊ะนู้นด้วยนะครับ โอ้โหไม่เล่นนานมากเลยนอกจากชื่อฉันเนี่ย อาจเป็นเพราะฉันเองไปเถอะเธอ
พาคิงสัน
เขาขอเพลงอะไรมา ฮะ นอกจากชื่อฉัน ให้ตังค์มาด้วย เฮ้ยเห็นผมเป็นคนเห็นแก่เงินขนาดนั้นเลยวะจริงๆเห็นแบบเป็นคนเงินมันซื้อผมได้ขนาดนั้นเลยวะ ขึ้นยังไม่ขึ้นไปอีกเหรอนอกจากชื่อฉันเอามีซาวด้วยเหรอเล่นแบบล็อกๆหน่อยไหม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ที่เคยลุ้นเมื่อก่อน ไม่ ก่อนอะไรวะยังเก็บไว้ เสมอ ไม่รู้ว่าความรู้สึกในตอนที่มันดึกๆไม่ไหวเหงา ยังเหมือนเก่าๆไปไม่รู้ว่าภาพบ ตาไม่เคยมองมาเปลี่ยนไปแค่ไหนนอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่น
ขอของหน่อย
เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่เศษจากความรักยังเหลือไม่ก็ไม่รู้ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่หมดแก้ว นอกจาก มีสิ่งอื่น ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่เศษจากความรักยังเหลือไม่ก็ไม่รู้ในความทรงจำเธอยังจะมี นอกจากฉัน สิ่งอื่นอีกไหมเธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่เศษจากความรัก ก็ไม่รู้ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่บ้างไหม บ้างไหม บ้างไหม ขอบคุณครับนอกจากที่ฉันแนะนำมาครับผม เอาวันนี้ก็สบายๆนะฮะดื่มทานไปด้วยกันเรื่อยๆฟังเพลงไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวใครอยากสนุกเดี๋ยวเบรก2เนี่ยจะสามชาติหมอลำจะลูกทุ่งเพลงโจ๊ะเพลงแห่อะไรก็ตามเดี๋ยวผมจัดให้นะแต่ว่าเบรกแรกให้เรานั่งฟังเพลงที่เราอยากฟังกันไปก่อนแล้วกันนะผมขอเล่นเพลงที่ลูกค้าเขาขอขึ้นมานะครับเป็นไงครับพี่ดีขึ้นไหมฮะโอเคสุดยอดขอบคุณมากครับ เจ๋งว่ะไม่เป็นไรพี่เขาเล่นกีตาร์จมไป2ตัวเลยนะ อ้าวมีเพลงนี้ผมไม่ค่อยหยิบมาร้องดีกว่าพูดง่ายแต่ว่าผมอยากร้องฮะวงผมเป็นวงที่ไม่ได้ผมก็จะพยายามอยากเล่นให้เข้าใจไหม คือเล่นออกมาเป็นยังไงอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้าอยากฟังแบบ original ก็ต้องไปฟังใน YouTube ที่บ้านฟังได้แต่ดนตรีสดมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดอยู่แล้วซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะได้ไม่ออกถูกด้วยมันออกไปทางผิดมากกว่า เอาหนึ่งเพลง ขึ้นมาครับผม หมดชีวิตฉันให้เธอแต่วันนี้หัวใจเธอให้เขาคำว่ารักไอ้คำว่าเรา มันเป็นเพียงละครเมื่อตอนอยู่กับฉัน
Skill cooldown อยู่
ทุกครั้งที่ลาสายตาเวลาห่างกันทุกทีฉันคนนี้กลายเป็นตัวเรา ฉันรู้ว่ารักสวยงามฉันรู้ว่ารักคือไฟที่เผาทำลายคนให้เหมือนได้ก็เธอจะรู้
Team Wipeout.
ไหมว่าเธอคือคนคนนั้น ที่ทำให้ใจปวด อาจจะพอฉัน หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขาคำว่ารัก ว่าเรา เอามันไปไกลๆไม่ต้องมารอพอแล้วที่ให้เธอ จะไม่เจอทำตัวให้อ่อนไหวก็คงต้องเหงาแต่คงไม่ตายเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้วเธอ
Double kill.
Hitless mission accepted.
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
Team Wipeout.
วันนี้ใครมากับเพื่อนไม่ one two one two three
Quadra kill.
ไปเกินกว่าที่เธอพูด ออกไป
ไปตรงนั้น
Hitless mission accepted.
ไปตรงนั้น
ฉันมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นก็อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญอยู่เธอฉันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกันเพราะเธอยังไม่เคยรู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจเธอไม่ต้องอยู่อย่างนั้นเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจวันนั้นเธอยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยรู้มันเป็นยังไงจะหยุดตัวเองทำไม โอ้ โอ้โอ้ เมื่อเราไปจนอยากจะหยุดหายใจ มันไกลฉันมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้นก็อาจเป็นเพราะเธอบังเอิญอยู่เธอฉันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกันเพราะเธอยังไม่เคยรู้มันเป็นยังไงฉันไม่เคยเข้าใจเธอต้องอยู่อย่างนั้นเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจวันนั้นฉันก็ยังไม่เคยรู้มันเป็นยังไงจะหยุดตัวเองทำไม จะหยุดตัวเองทำไม โอ้ โอ้ ความเกิดมีสองทางเราคงต้องตัดสินใจเราจะไปทางไหนกันดีอยู่ หรือไป
ไปตรงนั้น
ซ้ายช่วยกันมา ก็อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญไม่เอออาจเป็นเพราะเราบังเอิญอยู่ด้วยกันเพราะเธอไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจเธอไม่ต้องอยู่อย่างนั้นเธอเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ
Dominating.
Hitless mission accepted.
จะได้ไปกับใคร ขอเสียงคนที่เคยโดนหลอกมาในค่ำคืนนี้หน่อยเร็ว ใครที่เจอความรักแย่ๆมาช่วยกันร้องเพลงนี้ด้วยเว้ย ชื่อ สี่ one two สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอก ฉันโดนหลอกเธอหลอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไงเธอทิ้งตัวฉันไปแต่จริงๆฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงมาบอกกันทำให้ได้
ตรงนี้โต้ตอบได้
หลอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไงเมื่อตอนนี้เธอไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออยู่แล้วจะรักเธอไว้ทำไมกับคนที่หลอกไม่รู้ตัวทำให้รอดใจเธอหรือเปล่า เพราะเธอบอกว่า ก็ถือว่าอีกสักพักแล้วไปจะพูดอะไรหรืออันที่จริงไม่มีฉันอยู่คำพูดนั้นมันไม่ค่อยชัดถูกเธอโก เธอลวงหลอกเธอหลอกให้ทำเพื่อฉันทุกสิ่งเรื่องอะไรสักอย่างบางครั้งที่บอกว่ารักคนหนึ่งและหันมาบอกได้บอกอย่าลืมเรื่องเขาไปก่อนทิ้งฉันเอาไว้ที่ตรงนี้สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกลืมบอกกันทำไมรักโดนหลอกเธอหลอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไงเธอทิ้งตัวฉันไปแต่ที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกว่าเธอหลอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไงเมื่อคนที่เธอไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออีกแล้ว สุดท้ายใครที่ร้องได้ช่วยกันท่อนนี้มา สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกัน ฉันโดนหลอกเธอหลอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไงเธอทิ้งตัวฉันไปแต่ที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกว่าเธอหลอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไงเมื่อคนที่เธอไปก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออยู่แล้ว ใจเป็นคนหนึ่งก็รักมากมายแล้วจะทำให้หายซะไปอยู่เราข้างกันสุดท้ายมันจะกลับมาโกหกกันแบบหน้าตายและไอ้เรื่องทั้งหมดแล้วจะหลอกกันหน้าอายชื่อ เอ้ย ขอเสียงคนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้หนึ่งที นิสัยแม่งโคตรแย่เลยไม่รู้จำเพี้ยอะไรกันเอ้ย เมื่อที่เธอได้มองเราเมื่อที่เธอได้มองมาเมื่อถึงเวลาต้องไปยังไม่ทันเตรียม
Hitless mission accepted.
ไม่มีเธอแต่ยังอยู่ยัง
Wipeout.
ฉันพอที่ยอมปล่อยเธอไป มันจะผ่านคนทุกทีไม่ไหวใจไม่ให้มันตลาดนอนก็ยังคงละเมอคิดถึงเธอจะมาทุกวันเมื่อรู้ว่านั่นคือเรื่องจริงตอนฉัน ว่าทนแทบไม่ไหวมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำทุกคนและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำก็คือลืม ได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันขออยากขอลองดูไหมรู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนจะได้ลองรักฉันใหม่อีกครั้ง ไม่มีว่าเธออยู่ในรักและยังมีทุกอย่างมันทำให้ฉันเพ้อ ไม่ไหวมีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนก็เหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันขออยากขอลองดูไหมรู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนจะได้ลองรักฉันไว้อีกครั้ง โอ้ เรื่องมากมายเลย สุดท้าย มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำและเป็นสิ่งเดียวที่อยาก รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน